สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า One Piece Bounty Rush นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะตอนนี้ก็มีภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการมาสักน่าจะประมาณสองปีได้แล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะณตอนนี้เขาเพิ่งเพิ่มภาษาไทยนะครับแล้วก็ในช่องบันไดจริงๆเขาลงในส่วนของคลิปวิดีโอโปรโมทเกมตัวนี้ด้วยนะครับในการเพิ่มภาษาไทยเข้ามานั่นเองนะครับโปรดิวเซอร์ของเกมเขามาพูดเองด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูบรรยากาศ gameplay คร่าวๆกันดีกว่าไม่ใช่ gameplay ดีดูพวกเมนูต่างๆที่มันแปลไทยนะตอนนี้ครับผมได้ลองเข้ามาอ่านดูสักสักนิดนึงเนี่ยผมว่าเขาแปลได้ค่อนข้างดีนะครับคือเขาบอกว่ายังแปลไม่ครบนะครับยังมีบางอย่างที่เขายังไม่ได้แปลนะครับสำหรับมือถือใครที่ตั้งค่าเป็นภาษาไทยแล้วนะครับได้รับการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับตัวเกมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยนะครับในส่วนของการเปลี่ยนภาษาผมหาที่ตั้งค่าแล้วนะครับไม่เจอนะ เออตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันปรับตรงไหนนะครับ ผมลองลองลองเลื่อนเลื่อนดูตรงนี้นะครับตัวเลือกก็ไม่มีนะครับนะใครรู้ว่าสามารถปรับภาษาในเกมได้ไหมหรือว่าต้องตั้งค่าตัวเครื่องเป็นภาษาไทยอย่างเดียวนะครับถึงจะเปลี่ยนตัวเกมเป็นภาษาไทยตัวนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอแนะนำก่อนแล้วกันนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมพาไปดูที่ตัวละครนะครับนะสมมติว่าเรามาที่แก้ไขปาร์ตี้นะครับ รายละเอียดตัวละครนะครับอันนี้เป็นตัวละครใหม่ที่ผมเอ่อสุ่ม ไอ ดี ใหม่นะ ไอ ดี เก่าผมจำไม่ได้อีกแล้วผูกบัญชีไปแล้วผมลืมนะครับเพราะว่าตั้งในส่วนของ ไอ ดี แล้วก็รหัสผ่านนะก็นี่ครับเห็นป่ะ status พวกนี้พลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรพวกนี้นะครับนะก็คือเป็นภาษาไทยคือมันอ่านเข้าใจค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยแล้วก็เวลาที่เราอัพเลเวลครับมันจะบวกค่า status อะไรเท่าไหร่ยังไงนะครับตรงนี้ใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับบอกเลยว่าช่วยได้ค่อนข้างเยอะ skill ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นป่ะอ่า ก็คือสมมติว่าเราอัพ skill ตัวนี้นะครับ cooldown จะลดลงนะครับจากหกสิบวิเป็นห้าสิบเจ็ดวิอะไรแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นป่ะเออลด cooldown skill นะครับคุณสมบัติตัวละครอะไรแบบเนี้ยนะครับตัวละครตัวนี้มีจุดเด่นอะไรนะครับนี่ครับจะฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายที่ได้รับนะครับสูงสุดก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคุณสมบัตินะครับคือตอนเนี้ย ใครหลายๆคนที่แบบไม่เก่งภาษาแล้วมานั่งแปลหรือรอคนอื่นแปลนะครับแทบจะไม่ต้องรอใครแปลแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ มันเป็นภาษาไทยแล้วนะครับอืมบอกเลยค่อนข้างดีแล้วก็รายละเอียดเมนูกิจกรรมต่างๆครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะมันจะมีเอ่อเมนูกิจกรรมที่เป็นพวกเมนูอีเวนต์อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยรับของ อืม คือมันก็แจกของค่อนข้างเยอะนะนี่ขนาดเป็น ไอ ดี ใหม่นะครับนะคิดดูดินี่ครับฉลองปล่อยภาษาไทยนะครับอันนี้จะเป็นเพชรที่ฉลองปล่อยภาษาไทยนะครับก็คือเขาปล่อยมาเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะครับวันนี้ผมลงคลิปก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้านี่แหละนะครับนะเนี่ยครับก็รับเพชรได้สูงสุดก็คือห้าสิบนะครับ อ่า นี่ ดูดิตัวละครตัวละครอะไรก็เยอะนะครับ หน้ากิจกรรมหน้ากิจกรรม เดี๋ยวไปดูหน้ากาชากันบ้างนะครับ หน้ากาชาปองนะครับ อยู่ตัวนี้ด้านขวาล่าง เรามาในส่วนของกาชาปองใช่ไหมครับ ดูพวกอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ที่เป็น rate นะของการ drop นะในส่วนของกาชานะก็อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนครับ เอาง่ายๆเขาแปลไทยผมให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ ก็แปลแล้วอ่านรู้เรื่องแน่นอนนะครับภารกงภารกิจอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยจะมีบอกแบบชัดเจนเลยนะว่าเออให้เราทำอะไรนะครับ ใครที่แบบ อ่านไม่ออกครับเนี่ย ช่วยได้เยอะมากนะครับนะ แล้วตัวเกมมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นเขาบอกว่าอ๋อมันจะมีบางส่วนนะครับที่เขายังไม่ได้แปลนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากราฟิกตัวเกมมันจะดียิ่งขึ้นด้วยนะครับนะ อันนี้ฤดูกาลนี้อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวลองไปเล่นนิดหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเกมผมก็ เคยเอ่อ preview ในส่วนของตัวละคร รีวิวตัวละครหลายๆตัวไปแล้วนะครับ ในส่วนของเกม One Piece นะ ตัวนี้มันอัปเดตเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้ก็มีโมเรียมีอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะ ตัวละครตามไม่ถูกเลยนะ ไม่รู้ว่าอันไหนตัวใหม่อันไหนตัวเก่านะครับนะ เพชรก็แจกโคตรเยอะเลยเนี่ยผมเข้ามาแบบยังไม่ได้เข้าไปเล่นอะไรเลยนะครับ ได้เกือบสองร้อยเพชรแล้วอะแล้วเข้ามาก็กิจกรรมเปิดฟรีนะครับ เนี่ยอันนี้ทีมผมนะครับนะ ทีมแบบ no name no name นะครับ เล่นกับบอทนะครับอ่ะ เล่นเอ่อตะเหี่ยวหน่อยแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวลองไป test กันดูเนาะ นี่ แล้วก็ระบบฝึกสอนตอนช่วงที่เราเข้ามาเล่นเกมครั้งแรกครับ มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะ เนี่ยตัวกราฟิกดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ อืม ดูดิ เหมือนไตเหี่ยวกำลังมาแรงนะครับ <laughs> อันนี้เราสู้กับบอทนะครับ บอท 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 ดูนะครับ อืม เหมือนกราฟิกมัน ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับนะ เออ ดูดีเยอะมาก เฮ้ย ตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วอะ เอ่อ อะไรที่ใช้บาเรีย ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ที่ข้างคล้ายในส่วนของกัปตันเรือเราเนาะ <laughs> โอเค คือเกมนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับ status หลักๆมันจะมีอยู่สามตัวนะที่เป็นจุดเด่นก็คือจะมีสายที่เป็นอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์อยู่บนหัวครับ อันนี้เป็น defense นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เอาไว้ป้องกันธงนะครับ หรือว่าไปยึดธงอีกฝั่งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นรูปรองเท้านะครับ ก็จะเป็นสายวิ่งนะครับ สายวิ่งก็คือเอาไว้ชิงธงชิงสมบัติอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวละครพวกนั้นมันจะวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ที่เป็นรูปหมัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้แบบ โจมตรงโจมตีอะไรแบบนี้มากกว่านะครับนะ เนี่ย skill เฮ้ยเท่โอ้ย เค โอ เลยเหรอ <laughs> ใช้แบบส่งเดชนะครับ เนี่ยใช้แบบส่งเดชนะ โอ้โหรู้สึกว่าเขาอัปเดตด่านใหม่เข้ามาเรื่อยๆเลยเฮ้ยตัวเกมค่อนข้างน่าเล่นนะครับแต่ว่า step การเล่นมันก็จะซ้ำๆเดิมๆนะครับรอตัวละครอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆเนาะ เออ เกมนี้บอกเลยว่าไม่เติมก็เล่นได้นะครับเพราะว่าตัวละครเขาแจกค่อนข้างแบบเยอะนะพวกไอเทมพวกเพชรพวกอะไรแบบนี้นะครับนะใครที่แบบไม่เคยเล่นนะครับลองโหลดมาดูนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมวันพีชนะครับอันนี้ชนะแบบ สบายๆอ่ะเล่นกับบอทนะครับบัตรได้เรียบร้อยแล้วเนาะตรงนี้คงไม่ต้องสอนอะไรเล่นนะครับจริงๆคลิปนี้ก็คือมาพรีวิวในส่วนของตัวเกมที่เป็นภาษาไทยเท่านั้นเองนะครับนะอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากมายนักนะครับก็คือเหมือนว่าแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ว่าณตอนนี้วันพีชมีภาษาไทยเข้ามาแล้วเอาเฮ้ยโดนยึด เออ คือโดยรวมอ่ะใครที่ชื่นชอบวันพีชอยู่แล้วนะครับแล้วก็อยากเล่นเกมนี้ก็ติดแท้นะเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเขาอัปเดตเรื่อยๆเลยนะแล้วก็พวกอะไรล่ะตัวละครตัวละครอะไรพวกนี้ก็เข้ามาใหม่เรื่อยๆเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเข้ามาทุกกี่สัปดาห์นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมก็ตามอยู่ระยะหนึ่งนะครับสำหรับวันพีชเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆครับมันจะมีเกี่ยวกับพวกเหรียญนะครับหรือใครที่เล่นพวกเกม โมบ้าก็จะเรียก rune ก็ได้นะครับนะเพิ่ม status พิเศษให้ตัวละครนะครับในแต่ละสายเนาะอย่างเช่นสายโจมตรงโจมตีนะครับเดี๋ยวอธิบายกับเกี่ยวกับสายนะครับที่ผมอธิบายก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวรับของรางวัลก่อนนะครับ โอ้โหกล่องทองไม่ได้เลยวะ อ่ะเรามาที่ตัวละครนะครับถ้าสังเกตตัวละครดีๆที่ผมบอกไปในคลิปวิดีโอ gameplay นะครับคือมันจะมีทั้งหมด สามสายนะครับมีหมัดนะครับสีแดงแบบที่ลูฟี่อยู่นี่นะครับแล้วก็มีฮอกของผมเป็นสายสีเขียวก็คือสายป้องกันแล้วก็สายวิ่งนะครับเอาไว้วิ่งเนี่ยแบบเนี้ยมันจะวิ่งค่อนข้างเร็วนะครับเอาไว้ชิงธงฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวเลยนะประมาณนี้นะครับตัวละครทุกตัวสามารถกดอัปเกรดได้เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีปลดล็อกในส่วนของเอ่อตัวจัดการเหรียญด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเหรียญตรงเนี้ยยังไม่เปิดนะครับแล้วก็จะมีพวกแลกคงแลกของนะครับเนี่ยพวกกิจกรรมต่างๆนะตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับนะเนี่ยครับชิ้นส่วนในการอัปกรงอัปเกรดเนาะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ฝากกันไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบเกมนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ